เผ็ดมันส์บันเทิง
แต่อะไรครับ
ใหม่เขายังไม่พร้อมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่พร้อมหรอกผมว่ารอจังหวะเวลาเพราะว่าคู่นี้นะครับพี่ใหม่กับพี่เต๋อนี่น่ารักมากคือเขาจะมีแบบคำแทนกันอ่ะพี่เต๋อก็จะเรียกพี่ใหม่ว่าลิงใหม่ก็จะเรียกแบบพี่เต๋อว่าลุงลุงลิงอย่างเงี้ยน่ารักนะครับจริงๆคู่นี้ก็ห้าปีแล้วนะครับผม
แป๊บเดียวนะพูดถึงอ่ะแต่เขาก็หวานกันตลอดมีการโชว์ภาพสวีทกันตลอดเวลานะฮะ
ใช่แล้วก็หลายคนก็คือลุ้นว่าอยากให้แต่งงานกันเพราะว่าวันก่อนเนี่ย คุณใหม่ดาวิกาเขาอวดแหวนเพชรสิบกะรัตนี่
สิบกะรัตเธออย่างน้อยสิบล้านบาท
ยิ่งใหญ่มากนะครับผมแล้ว
วงนี้สิบล้านบาทนะคะ
ของขวัญปีนี้ปั๊บเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยพี่เต๋อขอแต่งแล้วเหรอหรือยังไง
คนตอนนั้นตอนที่ลงรูปใช่ไหมพี่คิดในใจว่าเฮ้ยพี่เต๋อเซอร์ไพรส์แหวนวงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
สรุปแล้วว่า
ยังยัง
แหวนนี้ไม่ได้เป็นแหวนแต่งงานนะฮะเป็นแหวนที่คุณใหม่ซื้อเองค่ะ
ใหม่ดาวิกาซื้อเป็นของขวัญเกิดให้ตัวเองนะครับผมส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยเขาบอกว่าแบบชอบพูดกันเล่นๆอยู่เรื่อยๆแต่ว่ายังไม่พร้อมแต่งตอนนี้แล้วก็ค่อนข้างกลัวอาถรรพ์เจ็ดปีเหมือนกันเพราะว่าอีกใกล้ละใกล้จะถึง
อีกสองปี
นะครับผมแต่ว่า
เจ็ดปีนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าพี่ก็เจ็ดปีเลิกนะ
เนาะ
เออ
มันเป็นเหมือนจังหวะแบบเวลาที่คนแบบน่าจะแบบ
เจ็ดปีมันมันไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์เลขเจ็ดหรอกเราว่ามัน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 อยู่ตัวอิ่มตัวทุกอย่างความรักมันก็อิ่มตัวเรื่องเซ็กมันก็อิ่มตัวทุกอย่างมันอิ่มตัวหมดเลย
อ่าเดี๋ยวไปฟังพี่เต๋อกันดีกว่าเห็นบอกว่าอยากแต่งเหมือนกันแต่ว่ารอช่วงเวลาดีๆอยู่นะ
ค่ะไปฟัง
เต๋อครับ
ไม่ใช่คำว่าพร้อมก็คือว่า คือการที่เราจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องเป็นคนสองคนถูกไหม คือว่าในส่วนของความพร้อมเนี่ยมันต้องพร้อมไปด้วยกันครับผมว่าครั้งที่แล้วผมก็บอกว่าน้องเขางานกำลังเยอะอยู่กำลังรุ่งเลยกำลังปังอยู่อะไรเงี้ยก็ยังตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะแบบไปถึง step นั้นเลย
แสดงว่ารอก็คือรอได้
รอได้โอ้ยรอได้ทั้งชีวิตก็รอได้
หวานบ่อยนะคะช่วงหลัง
ก็ก็บ้างครับเล็กน้อยเติมสีสันให้กับชีวิตอาจจะเป็นเรื่องของในอนาคตครับถ้ารู้สึกว่า ใกล้แล้วค่อยไปคุยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไม่น่าเกินสี่สิบปีนี้หรอกครับ ครับ
สี่สิบ
รอรอกันไปก่อน
น้องบอกว่าก็คือชอบแย่ เรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเขาชอบแกล้งใช่ชอบแกล้งแซวๆ
เหมือนเขาส่งสัญญาณแล้วหรือเปล่าเขาถึงหยอดหยอดมาขนาดนั้น
ไม่ไม่หรอกครับคือจริงๆเขาผมก็ก็เห็นอยู่ว่าในตารางคิวงานเขางานเขายังเยอะมากอยู่อะไรเงี้ยไปล่วงหน้าไปจนถึงปีหน้าแล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่ยืนยันว่าเราก็กับคนนี้แหละเนาะพี่เต๋อ
โอ้แน่นอนคนนี้สิครับแต่ให้ผมตอบว่าไง ต้องคนนี้อยู่แล้วใช่ครับผมก็เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับคือแบบเหมือนแบบแค่มีเขาอยู่ข้างก็มีความสุขแล้ว เรื่องอายุเนี่ยผมไม่ไม่ได้กังวลมากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าข้างในผมก็ยังหนุ่มอยู่ เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ยังมีแรงยังทำงานได้ยังแบบสนุกสนานกับชีวิตอยู่ครับก็ไปได้เรื่อยๆครับไม่ได้ไม่ได้เอาอายุมาเป็นเกณฑ์กำหนด สิบปีก็ได้ ก็พร้อมรอทั้งชีวิตอยู่แล้ว
ไม่รู้จะใช้พาดหัวไหนแล้วนะนี่
ก็พร้อมรอทั้งชีวิตอยู่แล้ว
เธอเชื่อไหมแล้วฉันเป็นใหม่ดาวิกาแล้วฉันนั่งฟัง แฟนฉันสัมภาษณ์ฉันละลายแล้วนะ
ก็พร้อมรอทั้งชีวิตอยู่แล้ว
แบบละลายผู้หญิงมากคือแบบถ้าชายเป็นแฟนนี่คือแบบพอผู้ชายบอกว่ารอได้ทั้งชีวิตนี่คือแบบไปไม่ถูกแล้วนะ
ไม่แต่ผมว่า
โอ้ยยังไงต่อล่ะ
น่ารักจริงๆไอ้ที่ว่าพร้อมเนี่ยพี่นามันพร้อมอะไร
ก็ต้องยอมรับว่าใหม่ดาวิกาเป็นคนหนึ่งที่สามารถโกยค่าพรีเซนเตอร์ได้อีกหลายตัว เข้าใจใช่ไหมว่าพอการแต่งงานเนี่ยพอแต่งงานปุ๊บมันก็จะต้องยอมรับว่าทุกคู่ที่แต่งงานไปจะ drop ลง งานมันก็จะน้อยลงนะฮะแต่มีหมากคิมนั่นแหละที่แต่ประกาศแต่งงานปุ๊บคิมเบอร์รี่ออกงานเพชรที่ปารีสเลย
ปังมากแต่ว่าใหม่สวยมากเลยอ่ะ
ใหม่เป็นผู้หญิงที่ตัวจริงเนี่ยคือเอาง่ายๆนะ สวยมากสวยแบบ
เนี่ยดูดิ สวยมากแล้ว
ในกล้องว่าสวยแล้วตัวจริงสวยกว่าอีกนี้
แล้วพี่เต๋อก็เป็นคนน่ารักมากเคยร่วมงาน
พี่เต๋อหล่อขึ้นนะ
พี่เต๋อหล่อ
เหมือนไปทำอะไรมาเลยอ่ะ
ผมว่าพอแบบมีความรักมันก็จะดูแลตัวเองดูเด็กลงด้วยนะพี่เต๋อ
พี่เต๋อคือดูแบบหน้าเป็นโครงชัดแสดงว่าผอมลงนะเนี่ย
เผ็ดมันส์บันเทิง